วัตถุดิบที่ใช้ในการทำทับทิมกรอบนั้นง่ายมากเนี่ยจะมีแห้วค่ะหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแช่กับน้ำแดงเฮลบลูบอยนะจ๊ะมะพร้าวอ่อนแล้วก็แป้งมันค่ะพอเราแช่ตัวแห้วกับ น้ำแดงเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือ15นาทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตักออกนะคะแม่ทรายก็จะทำการคลุกแห้วเนี่ยกับแป้งมันนะคะคลุกให้ติดกันทุกชิ้นประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนำไปลวกค่ะลวกในน้ำร้อนเนี่ยประมาณ 1-2 นาทีแล้วให้เขามีความใส เวลาแป้งมันสุกก็จะสีใสใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตักขึ้นหลังจากนั้นนะคะนำไปน็อกด้วยน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวคลุกกับน้ำเชื่อมนะคะเพื่อที่ ตัว ทับทิมกรอบเนี่ยหรือว่าตัวแห้วของเราเนี่ยมันจะได้ไม่อืดหรือว่าคือแป้งมันจะได้ยังคงสภาพความสวยงามแม่บอกประมาณนี้นะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเตรียมน้ำกะทิกันน้ำกะทิก็จะมีแค่น้ำกะทิกับเกลือป่นนะคะ แล้วส่วนอื่นๆเนี่ยจะไม่ปรุงรสหวานเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเติมตอนที่เรากำลังจะเริ่มกินนั่นเองจ้ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในเนื้อแห้วก็หวานอยู่แล้วนะคะก็ความหวานเนี่ยไปเติมเอาข้างนอกกับน้ำแข็งนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนี้เลยจ้ะโอเคเดี๋ยวทรายพาไปดูอินเสิร์ตนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชิมเมนูนี้กันท้ายคลิปพร้อมแล้วข้ามไปก่อนเลยจ้า ถ้าพร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วไปกันเลยนะจ๊ะเริ่มต้นของการทำบัวลอยนั่นก็คือการปั้นเม็ดบัวลอยเนี่ย เป็นอะไรที่ทรหดและอดทนมากทุกคนซึ่งเราจะต้องปั้นให้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะทีนี้เนี่ยระหว่างนี้เราจะโรยแป้งนวลลงไปบางๆกรุบๆเพื่อไม่ให้เม็ดแป้งที่เราปั้นเนี่ยมันติดกันนะทุกคนก็เหมือนกับเคลือบอะคล้ายๆเคลือบถั่วประมาณนี้นะคะซึ่งระยะเวลาที่ทรายทำเนี่ยก็ข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะทรายปั้นสีเหลืองของแม่เนี่ยทรายปั้นแม่จะปั้นสีขาวนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะรวมกันแล้วอันนี้เราจะทำกินกันในพรุ่งนี้เช้านะคะเริ่มต้นอีกวันหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แม่ก็จะเอาเนื้อมะพร้าวเผาเนี่ยเนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ยแกะออกมานะคะ แล้วก็ทำการหั่นให้เป็นชิ้นสวยงามแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าอัตราส่วนใดๆอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวไซจะ แปะไว้ให้นะคะ ก็ถามแม่เรียบร้อยแล้วเราจะแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นแหละ พร้อมแล้วก็เราจะไปลวกเจ้าตัวแป้งบัวลอยกัน เริ่มตะกุกตะกักเลยเห็นไหม คือต้มน้ำให้เดือดนะคะ นี่คือสิ่งที่เราปั้นกันไว้เมื่อคืนนี้เยอะมากทุกคน เยอะจริงๆนะคะ ก็แบ่งกินครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ทำการใส่ เม็ดบัวลอยลงไป พอเม็ดบัวลอยสุกเนี่ยเขาจะลอยขึ้นทุกคน แล้วก็เดี๋ยวแม่ใส่เขาจะนำไปน็อกน้ำเย็น แล้วก็ล้างให้เมือกมันหมดไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาทำน้ำกะทิสำหรับใส่บัวลอยกัน สิ่งที่แม่ทรายทำในการทำกะทิสำหรับบัวลอยเนี่ยแม่ทรายใส่น้ำมะพร้าวไปด้วยนะจ๊ะ บวกกับกะทินั่นเองเพื่อรสชาตินี่ค่ะ แม่ก็จะล้างแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำสักนิดหนึ่งใส่ลงไปเลยจ้า ปรุงรสด้วยเกลืออ่อนๆกรุบๆ แอนเดอร์น้ำตาลนะคะ ซึ่ง ไม่ต้องเคี่ยวให้มันแตกมันนะทุกคน พอเสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนๆลงไปได้เลยจะพร้อมเสิร์ฟแล้ว ใส่ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ รสปังสุดไปลองทำกันดูนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตแล้วข้ามไปเจอกันท้ายคลิปเลยจ้า สำหรับขั้นตอนการทำสังขยาฟักทอง มันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะทำการหั่นฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะ จะเป็นเส้นๆหรือว่าจะไม่เป็นเส้นก็ได้ หรือใครจะใช้ฟักทองทั้งลูกก็ได้ ตามแต่สะดวกใจนะคะ แล้ววิธีการนึ่งของทรายเนี่ยง่ายมากนะคะ แม่ทำการนึ่งด้วย การใช้ถ้วยนึ่งข้าวนั่นแหละจ้ะ หรือว่าถ้วยขันข้าวที่เรานำมาอบเค้กทำ เค้กถ้วยขันข้าวอะประมาณนี้ใช้เบอร์8นะจ๊ะ ซึ่ง ดี ทำความสะอาดง่าย เริ่มต้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนนะคะ แล้วแม่เนี่ยก็จะละลายน้ำตาลปี๊บที่ติดอยู่กับถุงด้วยน้ำกะทินะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะจ๊ะ กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ แล้วแม่ใส่ก็จะทำการ อย่างนั้นเลยกรองไข่ไก่บีบออกมาให้ใส่คิดว่าน่าจะเป็นเทคนิคให้เนื้อสังขยามันเนียนฟูสวยไงตามด้วยกะทิอร่อยดีนะจ๊ะประมาณนี้เลยคนส่วนผสมให้เข้ากันคลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็ใส่ชิ้นฟักทองลงไปนะจ๊ะใส่ลงไปในถ้วยขันข้าวเบอร์8ที่ใส่บอกหลังจากนั้นเราก็จะเทเนื้อสังขยาลงไปให้เต็มพิมพ์จะเยอะจะน้อยอันนี้แล้วแต่ทุกคนละกันเสร็จแล้วนะคะก็นำไปนึ่งจ้ะ เรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยบอกตามตรงว่าสูตรนี้หวานลืมตาไม่ขึ้น <laughs> เนื่องจากว่าแม่ชิมแล้วแม่บอกว่ามันยังไม่หวานชิมไปชิมมาหวานมาก โอเคค่ะทุกคนไซไม่ได้ชิมให้ดูนะคะแต่ว่าไซกินแล้วแหละหลังจากที่ทำเสร็จนะคะเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปเลยจ้าขอเวลานึ่งแป๊บนึงจ้า
อย่างแรกนะคะให้เราเตรียมกล้วยค่ะ ใส่ก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะทุกคน อันนี้แล้วแต่ว่าจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ มีมะพร้าวอ่อนๆนะ เริ่มต้นใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ทำง่ายมากทุกคนสำหรับกล้วยบวชชี เพราะแม่บอกว่าประมาณนี้นะคะ รอจนเขาเดือดนะแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลที่ใส่ใช้เนี่ย ที่แม่ใส่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลตะโนดนะคะ ก็หรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดงได้หมดเลย ตัดด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อยกรุบกริบกรุบกริบค่ะ รอเดือดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ใส่มะพร้าวอ่อนอย่างสุดท้ายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปนะคะ บอกแล้วว่าเมนูนี้ง่ายเวอร์วังมาก ข้ามไปเลยค่ะ สำหรับมันที่แม่ใส่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ก็จะล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแท่งๆนะคะ แม่ของไซเขาก็จะแช่น้ำปูนใสสักเล็กน้อย หรือไม่แน่ใจว่าแช่หรือเปล่า <laughs> แช่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำแกงบวชเนี่ย เขาจะได้ไม่เละนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ถามว่า เอ๊ะ แกงบวชถั่วดำแล้วทำไมใส่มันด้วย ก็คือเราซื้อมันมาแล้วก็ ไม่ได้กินนะทุกคน กลัวว่าเขาจะไปก่อนอีกแล้วนะคะ ก็เลยดัดแปลงใส่มันด้วย แล้วก็ใส่ถั่วดำด้วยนะคะ วิธีการมันง่ายๆค่ะทุกคน แค่ใส่มันเติมกะทิลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดได้หมดเลย แล้วก็พอทุกอย่างสุกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ให้ใส่ถั่วดำลงไป ถั่วดำก็ใช้วิธีการ ต้มให้สุกนะคะ ซึ่งถั่วดำอันนี้ได้มาจากบ้านป้านะคะ ก็เลย ทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันสุกมาหมดแล้วนะคะ ปรุงรสตัดเกลือด้วยเล็กน้อยค่ะ รอเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งทุกอย่างส่วนผสมสุกก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ต้นก็คือเราจะตั้งน้ำก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไป ข้าวเหนียวของเราก็ล้างทำความสะอาด ประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็คว้านเนื้อลำไยค่ะ คือทรายก็ไม่ได้คว้านเอง อย่างที่บอกนะคะ แม่เป็นคนทำทั้งหมด สำหรับกะทิก็จะใช้กะทิยี่ห้อนี้ละจ้ะ สำเร็จรูปง่ายๆ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะ นำข้าวเหนียวลงไปค่ะ แล้วก็ทำให้เขาสุกทุกคน ทำให้เขาสุกจนเป็นยางเหนียวๆเลยอะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอะ เกือบครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ประมาณนี้เท่าที่ทรายจำได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แม่ของทรายอะเขาก็จะใส่เนื้อลำไย ข้าวเหนียวเม็ดบานเลยใช่ไหมทุกคน เขาก็จะใส่เนื้อลำไยเข้าไปค่ะ พอใส่เนื้อลำไยเสร็จปุ๊บเนี่ย แม่ทรายก็จะทำการปรุงรสชาติเนี่ยก็มีแค่น้ำตาลทรายอย่างเดียวเลย ใครชอบน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวก็เลือกใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนไม่มีข้อจำกัดตายตัวนะ รสชาติเนี่ยก็บอกไม่ได้ว่าอัตราส่วนประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าทำกินเองก็ได้นะ มันก็จะมั่วๆตัวๆแบบนี้ไปนะคะ ประมาณนี้ คือพูดง่ายๆว่าขนมไทยเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนเท่ากับเบเกอรี่นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็วิธีถัดมาคือน้ำกะทินั่นเองค่ะ ทุกคนก็แม่จะเคี่ยวให้เดือดนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแค่นั้นค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะจ้า เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ มาค่ะ มาเริ่มต้นสำหรับการทำสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่คือเม็ดสาคูจ้ะ แม่ของทรายก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดจัดๆนะคะ เราก็ใส่สาคูลงไปค่ะทุกคน ก็คือประหนึ่งว่าเราเหมือนทำข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวเปียกลำไยคลิปที่แล้วเลยก่อนหน้านี้นะคะทำให้สาคูสุกก็จะเป็นเม็ดใสๆทุกคน พอสาคูสุกเนี่ยแม่ทรายก็จะใส่ข้าวโพดใส่น้ำตาลปรุงรสก่อนแล้วก็จะใส่ ตัวมะพร้าวอ่อนสุดท้ายนะคะ ส่วนน้ำกะทิเนี่ยก็จะเหมือนกับทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ เพราะว่าก็จะมีแค่น้ำกะทิกับเกลือเท่านั้น ใครชอบหวานใส่หวาน ใครไม่ชอบหวานก็ให้หวานจากข้าวโพดหรือว่ามะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไซจะให้ทุกคนไปดูวิธีการทำสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ
Sorry ass DJ.